สวัสดีครับ ผมเบานายพาเล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้ผมเจอปัญหา Windows ให้ทำการ repair ตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีและการทำนะครับ ดูในคลิปเลย นี่คือการ repair Windows สิบ นะครับผม Preparing Automatic Repair นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันของ Windows 10 นะครับ อาจจะมีทุก Windows นะของ Windows 10 เนาะครับ ต่อไปให้เลือกที่เมนู อ่า เดี๋ยวตามเมาส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Reset this พี ซี อันนี้คือการ Reset นะครับ เดี๋ยว Advanced อ่า มาที่ Advanced นะครับ Advanced Option นะเนี่ย Advanced Option นะครับ จะมีเมนูให้เลือก Startup Repair Fix Problem that keep Windows from loading loading ไง อ่านผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปให้เลือกที่เมนู Startup Repair ครับ Continue โอเค รอสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะรีบูตใหม่ ก็รอไปอีกสักพักหนึ่งครับ อ่า มาถึงหน้านี้แล้วครับ ดูนะครับ ให้เราทำการชัตดาวน์ ถ้าไม่หายก็หมายถึงว่าต้องลง Windows ใหม่นะครับ ผมเปิดขึ้นมาเจอปัญหานี้เลย ก็เลยถ่ายวิดีโอเอาไว้ให้เผื่อเป็นแนวทางที่เอาไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ เผื่อเป็นแนวทางของคนที่ไม่รู้เนาะ ชัตดาวน์นะครับ มาครับ ทีนี้มาลุ้นกันครับ เปิดเครื่อง โอเค รอบูตนะครับ ดูสิรอรอไปครับ โอเคครับ น่าจะผ่านครับ บูตได้แล้ว นั่นไง เจอปัญหานี้ไม่ต้องไปที่ร้านนะครับ ไม่ต้องยกไปที่ร้าน แก้ปัญหาได้เลย ถ้าไม่หายก็ให้แนะนำว่าให้ลง Windows ใหม่นะครับ ยกไปที่ร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนลง Windows เองนะครับ ด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ มาท่านมีคลิปเออย่างอื่นหรอกครับ นี่แฟลชไดรฟ์ครับ เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ